ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นที่ช่วยพัฒนาสมอง สำหรับเด็กตั้งแต่ สาม ขวบขึ้นไป หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่สูงวัยสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ของเล่นชิ้นนี้เนี่ยก็คือหลักๆแล้วนะครับ จะมีส่วนประกอบก็คือว่าเป็นเป็นเกมนะครับ แล้วก็เป็นเงื่อนไขต่างๆ เช่น เกมเนี้ยคือเขาจะให้เรา ใส่ตัวอุปกรณ์ตรงเนี้ยลงไปตรงกลางตามเงื่อนไขที่ถูกกำหนดด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นตัวบอกเงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือเป็นทิศทาง ส่วนเงื่อนไขที่สองก็คือสีนะครับ เราก็วางไปอย่างนี้นะครับ ทิศทางเนี่ยเราก็ลองวางเล่นได้เลยตามที่ เรา คือเราก็สับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ เพื่อให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวตัวเกมแต่ละด่านด้วยนะครับ ส่วนสีเนี่ยเราก็เอามาวางเรียงกันนะครับ สีเราจะวางเป็นแนวนอน นะครับ หรือว่าบางคนบอกว่าชอบแนวนี้ก็วางแนวตั้งได้นะครับ หรือบางคนชอบแนวนี้ก็วางแนวนี้ได้นะครับ ก็แล้วแต่ นะครับ แต่ว่าให้วางเป็นเป็นแนวที่สามารถจะใส่ตัวตรงนี้ลงไปได้นะครับ ก็ผมจะลอง sample นะครับ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ย วิธีการเริ่มเล่นเกมนะครับ ชิ้นแรกที่จะต้องใส่จริงๆเราจะเริ่มจากชิ้นไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า ในแต่ละช่องเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขของมัน เช่น ช่องนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องสังเกตเนี่ยก็คือจะมีตัวอักษรที่ โทษนะจะเป็นตัวทิศทางตรงเนี้ย ที่บอกว่าตัวเนี้ยชิ้นส่วนเนี้ยจะต้องหันหัวไปทางไหนนะครับ แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือสีนะครับ อย่างอันเนี้ยด้านซ้ายก็จะเริ่มจากสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสีส้ม สีเขียว สีเหลืองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับ เริ่มใส่ตัวแรกตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับแน่นอนนะครับ ด้านซ้ายเป็นสีน้ำเงิน ก็หยิบสีน้ำเงินมาเลย วางเสร็จปุ๊บ เราก็หันหัวให้ตรงกับตัวลูกศรตรงนี้ ก็เป็นตัวกำหนดทางนะครับ เราลองเล่นเร็วๆกันดูนะครับ
One,
โอเค
three, two, one.
โอเค เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งแถว นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ วิธีการ ที่จะเพิ่มความยากเข้าไปนะครับ เราอาจจะ เราอาจจะปิดให้ดูแล้วก็ปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้น้องๆเนี่ย หรือว่าคนที่อยากฝึกสมองเนี่ย จำว่าทิศทางไปด้านไหนนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาใส่ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ปิดไว้ โอเค เราก็จะได้ อีกหนึ่งแถวนะครับ เพิ่มความยากขึ้นมานะครับ เราอาจจะบอกว่า เดี๋ยวให้ เล่นโดยการที่เปิดตัวสีเนี่ยให้ดูแค่แป๊บเดียวนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ให้ใส่เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเพิ่มความยากนะครับ เกมนี้เนี่ยจะช่วย ฝึกสมองแน่นอนในเรื่องของการทักษะการแก้ปัญหาการวิเคราะห์นะครับ เพราะว่า เขาจะต้องการที่จะหยิบตัวนี้มาใส่ได้นะครับ ตัวตัวสัญลักษณ์ตรงนี้มาใส่ได้เนี่ย จะต้องเข้าใจเงื่อนไขทั้งสองอันพร้อมๆกันนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของ working memory ก็คือความจำระยะสั้นก็คือว่า สมมุติว่าถ้าเราเปิดตรงนี้ให้เห็นแป๊บเดียว นะครับ แล้วก็ปิดไปเลย นะครับ เพื่อนๆจำสีได้ไหมครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ ถ้าจำได้แสดงว่า working memory ยังดีอยู่ การเพิ่มความยากของ working memory นะครับ เราอาจจะเปิดให้ดูนะครับ เป็นแถวบนกับด้านข้าง แล้วก็ปิด จากนั้นก็ใส่เข้ามา ถ้าสมมุติเราทำตรงนี้ได้แสดงว่าสมองเราดีมากนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเล่นคงเล่นเกมนี้ไหม
ได้
มาเลยดีกว่า มา อ่ะ ไหนลอง ไหนลองใส่ให้ป๊าป๊าดูหน่อยครับ อันนี้ ใส่ตัวไหนครับ
ใส่ตรง
ใส่ตัวไหน
オッケー。次は
赤。
赤。赤を down, right, up. はい。最後は
緑。
緑。
White。
と、オッケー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 、マミスタート。あ、自分でやって。マミ終わっちゃうよ。よいしょ。急げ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 。急げ急げ。よいしょ。急げ急げ。
む。
急げ。
ピンク赤い色がない。
ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ตัวเนี้ย ราคาอยู่ที่ประมาณ
これマミの。
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตาม Lazada หรือว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ นะครับ ก็ช่วยฝึกสมองให้น้องเขาเพื่ออนาคตนะครับที่สดใส
ババー
ขอบคุณครับ
ババーババーバ。